ครับข้อควรระวังของการ ฉีดยาฆ่าหญ้าหน้าฝนนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าแปลงนี้ไม่ใช่แปลงอ้อยผมนะครับ เนื่องจากว่ายาฆ่าหญ้าอ้อยเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงนะครับ นี่ ก็สิ่งที่ควรระวังก็คือ ป่ามันนะครับเพราะว่ายาอ้อยกับยามันเนี่ยจะไม่ ไม่ถูกกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มีสิ่งที่ ต้องระวังอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับลักษณะ แปลงอ้อยแปลงนี้มันก็จะเอียงแล้วก็เท เทไปด้านล่างนะครับ ก็คือ เนี่ย ความเสียหายมันจะอยู่ทางด้านล่างครับ เพราะว่า น้ำที่เรา ฉีดอ้อยเนี่ย หลังจากฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จปุ๊บฝนตกทันทีนะครับฝนตกตามหลังนะครับแล้วน้ำยาเนี่ยมันจะไหลลงไปทางด้านล่างแล้วตอนนี้ ความเสียหายอ่ะมันมันจะอยู่ทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอะไรมันเสียหายนะครับ ครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับลักษณะร่องอ้อย มันจะเป็นร่องยาวเทมาจากด้านบนนะครับ เทลงมาเทลงมา แล้วก็ลักษณะแปลงอ้อยมันจะสูงกว่าถนนนะครับ แล้ว ตอนนี้พอร่องอ้อยมันลงมางี้ หลังจากเราฉีดยา ฉีดยาฆ่าหญ้าไป ได้แป๊บเดียวแล้วฝนมันตกนะครับน้ำยาทั้งหมดมันก็จะไหลไหลมานะครับ ไหลตามร่องมาเห็นไหมครับนี่มันจะมีรอย ไหลลงมา ไหลลงมาแล้วก็ไหลลงมานี่ แล้วก็นู่นนะไปนู่นครับ นาข้าวครับ ไหลข้ามลงนาข้าวนะครับ นี่ครับ นาข้าวแปลงนี้ จะสังเกตว่า นาข้าว แปลงนี้ใบ ใบนี่ นะครับ ใบข้าวไหม้นะครับ งานนี้จะโดนหนักหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นรับน้ำที่แรกนะครับ แล้วก็จะข้ามไปงานที่สองนะครับ งานที่สองก็มี มีไหม้บ้างนะครับ แต่ไม่เยอะเท่างานแรกนะครับเพราะว่างานแรกนี่รับ รับเต็มๆนะครับ นี่ สังเกตว่ายอดนี่เริ่มเหลืองนะครับ เพราะว่าโดนยาไปได้ประมาณสักสอง ประมาณสักสามวันนะครับ นี่ เหลือง ยอดเหลืองยอดไหมเลยนะครับ นี่ ก็ ประมาณนี้นะครับ ความเสียหาย ก็คือ สิ่งที่ควรระวังในการฉีดยาอ้อยนะครับ ก็คือ ต้อง เลือกฉีดบรรยากาศที่ว่า ฝนไม่ตกนะครับ ก็ ต้องดูลักษณะพื้นที่นะครับ ถ้าลักษณะพื้นที่อย่างนี้นี่ มันไหลลงนาข้าวเต็มๆนะครับ นี่ ร่องร่องอ้อยไหลลงมาไหลลงมา มันก็ไม่มีอะไรกั้นนะครับ มันไหลลงถนนเลย เพราะว่า ไอ้แปลงอ้อยเนี่ยมันสูงกว่าถนนนะครับ ก็ลักษณะร่องอ้อยก็ ลากมาแล้วก็ลากทะลุถนนเลยนะครับ ลักษณะร่องอ้อย เวลารถไถไถชักร่องนะครับ ก็ก็ ก็ดูพวกทรายพวกอะไรเนี่ยไหลข้ามถนนลงนาเลยนะครับ ก็คือลักษณะคือเจ้าของนานี่เขา พยายามบล็อก บล็อกไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบล็อกไม่อยู่นะครับ เนื่องจากว่าน้ำมาแรงนะครับ ลักษณะพื้นที่แปลงอ้อยแปลงเนี้ยมันเอียงเยอะนะครับ เนี่ยมันความลาดเอียงมันสูงแล้วร่องมันยาวนะครับ ไหลลงมาเนินเต็มๆเลยแล้วก็ข้ามลงนานะครับ ก็ นาก็เลย ก็เสียหายไปนะครับ เพราะว่าใบไหม้นะครับ เพราะว่าโดนไป น่าจะประมาณสักสองสามวันได้นะครับ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่า ลักษณะนามันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่า ข้าวจะรอดหรือไม่รอดนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเซียนทำนานะครับ เลยไม่รู้ ก็ ข้อควรระวังก็ต้องมีประมาณนี้นะครับ เพราะว่า พยายามดูบรรยากาศดีๆว่าอย่าให้ฝนมันตกนะครับ ก็เลือกบรรยากาศให้ฟ้าปลอดโปร่งดีๆ แล้วก็เลือกยาให้เหมาะเหมาะกับ กับไอ้แปลงที่เราจะฉีดนะครับ ก็ หรือก็วิธี กันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าควรจะมีร่องนะครับร่องชักร่องริมถนนมา แล้วก็ชักไปลงลงนู่นเลยนะครับ ลงห้วยทางนู้น ก็ด้านนู้นมีห้วยนะครับ ตรงที่มีต้นไม้เยอะนั่นเป็นห้วย ถ้าเรา ชักลอกร่องแล้วก็บล็อกคันไว้ แล้วก็ให้น้ำมันวิ่งตามร่องลงไปนู่น มันก็จะช่วยได้บางส่วนนะครับ ก็ หรือไม่ก็เลือก เลือกฉีดก่อนที่จะถึงหน้าฝนนะครับ พยายาม ฉีดฉีดให้เร็วนะครับ ถ้าเลือกได้นะครับ ก็ข้อควรระวังก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความเสียหายก็ อยู่ประมาณนี้แหละ นาแปลงนี้ไม่รู้ว่าข้ามไปกี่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 แปลงนะครับ ยายาฆ่าหญ้านะครับ ยาอ้อยเป็นยาแรงเลยครับ น่าจะเป็นพวกเผาไหม้หรือว่า พวกที่ยาห่อก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาใช้ยาอะไรฉีด ก็เดี๋ยวผมจะ น่าจะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากเป็น ข้อคิดแล้วก็ คนไหนมีวิธีแก้ไขหรือว่ายังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ